เธอ ขอมือหน่อยดิ มีแฟนยังอะ
อ่ะ ค่างวด ไอ้โบ้อะมันเมียสองลูกหกแล้ว
โห หล่อว่ะ
พี่ไปก่อนแก้ว
พี่ชุ่ม มีเรื่องกังวลอะไรอีกไหม
มีไหมโบ้
ที่เงินเทอร์โบ สิ่งสำคัญสำหรับเราไม่ใช่การที่คุณเดินเข้ามา แต่มันคือความสบายใจของคุณเมื่อเดินออกไป
มา นั่ง
ออกไปทำสิ่งที่อยากทำ
รวย
พี่ชุ่มคิดตังค์
แบงค์อะไรอ่ะ
แบงค์ร้อย
แบงค์ร้อยตอนห้าสิบโบ้
ออกไปเป็นสิ่งที่อยากเป็น
เออเก่ง ลืมจ่ายค่างวด โบ้แล้ว
ออกไปผิดพลาดบ้าง
ยังเปิดอยู่โบ้เร็ว ค่างวด อุ้ย มานี่อ่ะ
ก็ได้หัวเราะมากขึ้น
โบ้ทิชชู่หมด
ออกไปมีความสุขกับเรื่องเล็ก
แจ๋วโบ วันนี้หยุด
ๆ ได้พักมากขึ้น มีเวลาให้กับตัวเอง
ไอ้โบไป ไอ้โบเอามานี่ก่อนดิเฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้โบ
มีแรงเพิ่มขึ้น
มาโบพี่พร้อมนะ
และพร้อมออกไปเจอ
พี่มีปัญหาวะแก้ว
ทุกปัญหา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร เราพร้อมรับฟัง เข้าใจ และอยู่เคียงข้างคุณเสมอ
เดี๋ยวแก้วหาทางช่วย
เพราะทุกประตูของเงินเทอร์โบ พร้อมให้คุณก้าวเข้ามาอย่างสบายใจ
ขอบใจนะแก้ว พี่ไปก่อนนะ
และก้าวออกไป พร้อมกับทุกโอกาส ในชีวิต
พี่ชุ่ม มีเรื่องกังวลอะไรอีกไหมคะ
Ngernturbo พร้อมเคียงข้างทุกโอกาส